CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมกอล์ฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Facebook ครับ กับวิธีการตั้งค่า Facebook ให้หยุดส่งอีเมลแจ้งเตือนไม่ให้กวนใจนะครับ ต้องบอกว่าใครที่เจอปัญหานะครับ Facebook เนี่ยส่งอีเมลมาแจ้งเตือนครับ บางคนบอกว่าเอ้ยเมลมันเต็มเร็วนะครับ พี่ก๊อฟทำยังไงล่ะจะให้ไอตัวเมลที่มันเต็มเร็วเนี่ยมันส่วนหนึ่งมาจาก Facebook ที่มันส่งข้อความแจ้งเตือนรำคาญเหลือเกิน อยากจะต้องการปิดมันทำยังไงนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการตั้งค่า Facebook ให้หยุดส่งอีเมลแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการตั้งค่า Facebook ให้หยุดส่งอีเมลแจ้งเตือนนะครับได้ง่ายๆนะครับ เริ่มต้นนะครับมาที่ Facebook ครับ Facebook กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับกดมาที่เมนูครับเมนูครับมุมขวาด้านล่างก่อนครับ กดมาที่เมนูนะครับ กดมาที่เมนูปุ๊บนะครับ กดมาที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่ารูปฟันเฟืองด้านบนมุมขวานะครับ การตั้งค่านะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ หาหัวข้อคำว่าการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะ แล้วก็การแจ้งเตือนครับ การแจ้งเตือนเห็นไหมที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับ ที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะ การแจ้งเตือนตรงนี้นะ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมาที่หัวข้อนี้ครับ ช่องทางที่คุณได้รับการแจ้งเตือนครับ ช่องทางที่คุณได้รับการแจ้งเตือนเนี่ยครับ ให้เลือกนะครับ หัวข้ออีเมลครับ อีเมลนะครับนี่ครับ แตะเข้าไปครับ ตรงนี้ครับ ก็คือเป็นอีเมลนะครับ นะครับ ก็จะเป็นอีเมลที่เราได้รับการแจ้งเตือนนะครับ จะมี สาม หัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อแรกคือทั้งหมด หัวข้อที่สองคือไฮไลท์ หัวข้อที่สามคือการแจ้งเตือนที่จำเป็นนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการไปตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ ก็แค่ตั้งค่าการแจ้งเตือนที่จำเป็น อันนี้ก็คือมันก็จะลดการแจ้งเตือนนะครับ เอาที่จำเป็นเท่านั้นนะครับที่จะส่งให้เรา หรือเราต้องการเลือกเองนะครับ กดมาที่หัวข้อทั้งหมดครับ ทั้งหมด ทั้งหมดก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ คราวนี้เราก็เลือกเลยครับ เราต้องการอะไรบ้างที่ให้มีการแจ้งเตือน เราจะปิดทั้งหมดเลยก็ได้ หรือจะเลือกเฉพาะที่เราต้องการให้แจ้งเตือนก็ได้นะครับ อันนี้จะช่วยในส่วนของอะไร ลดอีเมลขยะนะครับ ก็คืออีเมลที่แจ้งเตือนที่เราไม่จำเป็นนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ อ่า เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าอีเมลไหนที่เราต้องการไม่ต้องการนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนในการตั้งค่านะครับ Facebook ให้หยุดส่งอีเมลแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยครับ เราต้องการปิดอันไหนนะครับ ปิดได้เลยนะครับ ช่วยให้ไม่เจอเมลขยะพื้นที่อีเมลจะได้ไม่เต็มเร็วนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคในการตั้งค่า Facebook ง่ายๆที่เราควรรู้นะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนเรานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ